สวัสดีจ้า นี่เราจะมากรองน้ำตาลนะคะ ตาลสดจ้ะ กรองเอาใยมันออกเนาะ กรองเอาใยตาลออกนะคะ ก็จะเอาน้ำมันไปใส่ผ้าขาว มองเห็นไหมเนาะ ตักใส่อย่างนี้เลยจ้ะ กรองเอาใยมันที่เราขยำเมื่อกี้ เผื่อมันมีใยติด เราก็นั่นไปเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่คนไปเลย เอาแต่น้ำสดๆ นะจ๊ะ จะไปกรองกับผ้าขาว กรองน้ำตาลจ้ะ คั้นตาลสดจ้ะ ไว้ทำขนมนะคะ อันนี้กรองเอาใยมันออก ใช้มือเลยจ้ะเพื่อน มือล้างมาแล้ว นี่เอาใยนี่ออกจ้ะ ใยตาล เทไปเลยจ้า ตาลสองลูกเพื่อนๆ ทีนี้จะเอาผ้าขาวมากรองเนาะ เพื่อจะเอาแป้งมันเนาะ แป้งตาลไว้ทำขนมนะจ๊ะ นี่เสร็จแล้ว อันนี้เราก็วางไว้จ้ะ นี่ผ้าขาวเรา ผ้าขาวเราก็มาคลุมกับหม้อนี้จ้ะ ผ้านี้เราใส่น้ำซักมาแล้วนะ สะอาดนะ ผ้าเราสะอาดแล้วจ้ะเพื่อนๆ ผ้าขาวนะจ๊ะ คลุมกับหม้อนี้จ้ะ เราก็จะเอาน้ำตาลนี้ใส่ น้ำตาลนี้ต้องใส่เกลือหน่อยนะจ๊ะ เอาเกลือมาเหยาะหน่อยเนาะ แต่พี่ใส่เกลือก่อนนะคะ